ไปหาหน่อไม้กันค่ะ อยากไปหาหน่อไม้แกงแซ่บๆ ถ้ามีไข่มดแดงเดี๋ยวว่าจะใส่ไข่มดแดงด้วย ไปค่ะ หาหน่อไม้ ขุดอย่างนี้เลยนะ ขุดเสร็จปุ๊บ งัดงัด
เออ
ปึ๊บปึ๊บงัดงัดปึ๊บปึ๊บ
เออ มีไหม
โห อันนี้ใหญ่มากกินได้ทั้งหมู่บ้าน พี่ดำเข้ามาดู
ไหน ไหน
นี่ นี่
เออเสียมหักแล้วมั้งมึงเช้าดี
อะไรอ่ะ
ๆเสาดีๆตูนไม่ต้อง นะ
โอ้มา ไม่ไหวไม่ถนัด
โอ้โห
งัดงัดงัด อันนั้นมุกกูเล่นไปแล้ว
อ๋อ
เร็วๆงัดออกมา
หน่อแค่นี้เองฟันที่หน้ากูใหญ่กว่านี้อีก
ไหนลองเทียบไหนลองเทียบ
นี่เห็นไหมฟันกูใหญ่กว่าอีก
ฟันซี่ไหน
ซี่นี้สองซี่
ซี่กลางมันไม่มีนะ
ดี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 
ทำไม
เดี๋ยวแผ่นดินไหว
ไปหาขุดกันต่อนะคะ ขับอยู่ไหน
ลำบากลำบน
พี่ดำเปลี่ยนใหม่ไหม
ทำไม
เราใช้เสียมกันจนแบบเบื่อแล้วอะใช้ฟันไหมลองดูไหม
มึงจะบ้าไงใครจะใช้ฟันเสาะเรา นี่เจอฟันกูไป โอ
อะไรอะ
้ จะแบกกลับบ้านยังไงไหว
ขอดูดอหน่อย ไปหาอีกไปหาอีก
เออไปดูตรงนู้นไหมมีอยู่กอหนึ่ง
เออไป
ไปกอไก่นะ
เดี๋ยวกูช่วยขำเล่นใหม่ดิ
ฮะ
เมื่อกี้ขำไม่ทัน
มันตรงนู้นกอหนึ่งกอไก่
เอาใหม่เอาใหม่กออะไรนะ
กอไก่
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
กอไก่
อีกทีหนึ่ง
กอไก่
อีกรอบ
พอแล้ว
อีกรอบหนึ่ง
เขาไปหาแล้ว ไป
โอ้กูก็รอหาสามตับเลยเนี่ยแม่บอกว่าให้เดินมาดูกอนี้เพราะว่าหน่อไม้กอนี้ใหญ่เติบอยู่ใหญ่เติบก็คือใหญ่นั่นแหละแต่พอมาเดินมาดูนี่ นี่ ใหญ่เติบของแม่กูแล้วดู ได้แค่นี้แหละสามหน่อเล็กมันน่าจะได้แกงอยู่ถ้วยนึงแต่เป็นถ้วยพระพุทธนะ